เดี๋ยว เอฟ ซี เขาอยากเห็นรถตอนวิ่งอ่ะ จัดให้จัดให้สักสองปืดได้ไหม
ได้ ได้ครับผม
โอเคจัดเลย กับสวัสดีครับเพื่อนๆชาว PPK Razing ผมช่างปัอบ PPK และเพจ Facebook PPK Shop วันนี้จะพามารีวิว หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บังลม สเต็ป หกหกชักห้านะครับ อ่า ไปดูกันเลยดีกว่าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับ ชื่อป๊อปครับผม
เปิดแมสหน่อยสิ นี่ โอ้เสียวพัดลมฟันหัวนะเนี่ย <laughs> อ่ารถคันนี้ ซื้อมานานยังคันนี้
หลายปีแล้วครับ
หลายปีแล้วใช่ไหม
ใช่
อ่าทำอะไรไปบ้างแล้วเนี่ย
โอ้ย บอกไม่ถูกพี่ทำเยอะเหมือนกัน
ล่ะอ่างี้ดีฝ่าเพื่อไม่งง เริ่มจากชุดบนเลยนี่สะดุดตรงนี้เลย
นะ
เบาะหลังที่นั่งเมียนี่อ๋อเมียอันนี้คือไอเงินเมียไอเดียผัวปะ
ใช่ครับผม
ใช่นะอ่าเริ่มชุดบนก่อนเลยอันนี้ ชุดคลัตช์นี่เป็นของอะไร อิตาลีปะใช่ไหม
ใช่พี่แต่ของไม่แท้
เป็นของไม่แท้ใช่ไหมอ๋อเป็นคลัตช์จริงด้วย
ใช่ ใช่ค่าจริงครับผม
โอ้บีบบีบนึบนับเลยนะ อ๋อนึกว่าเป็นหูคลัตช์โซนิกนะอ๋อเป็น
ไม่ใช่
เป็นของแต่งของเขาเลย
ใช่ครับผม
อ๋อแล้วเนี่ย อะไร
งั้นงานเลท
ของ
ของหนุ่ยเรสซิ่งประมาณ
ประมาณเท่าไหร่อะ
สองร้อยนิดๆใช่ครับ
โอ้สองร้อยนิดๆนะ เหมือนแบบว่าเวลาขี่ไปทำให้แฮนด์มันนิ่งด้วยเกี่ยวไหม รู้สึกว่าแฮนด์มันแบบว่ามันตรงเลยอะ นึกออกไหม เหมือนว่าเป็นของเดิมศูนย์นะเหมือนมันเป็นศูนย์คอให้แบบว่าไม่ให้รถสะบัดอะ
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ประมาณนั้นครับ
อ๋ออันนี้คือเป็นร้อยห้าไอบังลม
ใช่
ไม้ฟ้าเลยใช่ไหม
ใช่
อ๋อดูเรือนไม้หน่อยดิ ไอ้ยะยังไม่ทันเอาล้อลงพื้นเลยเนี่ยร้อยหกแล้ว อ่าชุดสีนี่ ซื้อมานานยัง
มาติดรถเลยครับ
อ๋อเป็นสีเดิม
ติดรถเลย
สีเดิมติดรถนะ
ใช่
แล้วก็สีนี้ก็ติดถนนมาแล้วด้วยนะ
ใช่ครับ มันต้องมีกันบ้าง
มันต้องมีกันบ้างนะอันนี้ลายเซ็นจากทางหลวงนะ ส่วนชุดล้อนี่เป็นของอะไรครับ
บันไซครับ
อ๋อบันไซนะ
ง่ายๆก็บันไล
อ๋อบันไหลนะ
<laughs>
ชุดดุมเนี่ยทำสีที่ไหนมา
ทำเองครับผม
อันนี้เขาเรียกว่าสีอะไรอะเทาทองเมดเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันเพิ่ม
มันเหมือนสีไทเทเนียมยังไงไม่รู้
มัน
ใช่ไหม
อะไรอะมันเขาบอกว่าสีน้ำตาลไหมอะ
อ๋อเป็นสีน้ำตาลไหมใช่ไหมอ๋อ
ใช่
คือทำเองก็เงาด้วยนะ แล้วบูทล้อนี่ซื้อมาเท่าไหร่เนี่ย บูทล้อนี่เป็นของงานอะไรเนี่ย
แล้วไหนพี่เนี่ยเหรอ
เนี่ยนี่นี่นี่เด็
อ๋อเนี่ยเหรอ
อ่า
ของนุย
ของหนุ่ยนะ
ใช่
ประมาณร้อยกว่าบาทเนาะ
ใช่รอบบาทครับผม
แล้วส่วนโช้คกึ่งนี่กึ่งที่ไหนมา
ซื้อมือส่องมาอีกทีหนึ่งซื้อตามในเพจ
อ๋อ อ๋อซื้อตาม Facebook เนี่ยนะ
ใช่ครับผม
อ๋อเอาเรามาดูชุดหน้ากันดีฝ่า ชุดปั๊มนี่เป็นปั๊มของอะไรครับ
ปั๊มร้อยสิบครับไม่แท้เทียม
ไม่เทียมเอ้ยเทียมหรือไม่แท้
<laughs> ไม่แท้
เทียมแท้ๆ
ใช่เทียมไม่แท้เลย
<laughs> รู้เรื่อง รู้เรื่อง
คนงบน้อยอย่างนี้แหละ
เบรกดีไหม
ก็พอได้นะ
อ๋อพี่ไม่เคยใช้ด้วยจาน
พอได้พอได้
แล้วส่วนจานนี่ก็เป็นจานฉลุนะ
ใช่ครับผมซื้อมาประมาณ
อ๋อ สอง
สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบใช่ไหม
ใช่ครับผม
อ๋อ ส่วนหน้านี่ไม่ได้โหลดใช่ไหมอันนี้คือเอาเป็นทรงไหนเนี่ยตลอปะ
โหลด ใช่ครับผม
ตลอนะอ๋อ
สายก็สายสวิต
สายสวิต
ใช่ครับผม
อ๋อ
ใช้มาสองปีแล้วเนี่ยสายสวิตยังไม่เป็นไรเลย
ยังไม่รั่วเลยใช่ไหม
ใช่ครับผม
เคกี้
ใช่ซูกี้
ซื้อมาใบเท่าไหร่เนี่ย
ซื้อมา ใน Lazada ประมาณสองร้อยบาทครับ
โอ้ยมันมันถูกจริง
สั่งแต่ผ้ามาอย่างเดียว
อ๋อสั่งแต่ผ้ามาหุ้มเอง
ใช่ครับผม
อ๋อรถลายทหารนะ เข้ากับรถสีดำๆเลยนะ dark dark คนเนี้ย มาต่อเรื่องโช้คนะว่าโช้คใส่กลับด้านด้วยอะกลัวไม่เหมือนชาวบ้านใช่ไหม
ใช่ครับผม
อืม อันนี้โช้คเป็นของอะไรครับ ในตอนเนาะหรือว่าแก๊สซี่เนี่ย ปรับได้จริงไหม
เรียกว่าอะไรวะ ลืมแล้วเนี่ย
อะไรอะมันเป็นยี่ห้ออะไรอะไม่เคยเห็นนะเนี่ย ใครคอนใครเคยเห็นก็ คอมเมนต์ด้วยนะใครรู้ว่ายี่ห้ออะไรอะคอมเมนต์ไว้ แปลกแปลกตาดีเหมือนกันแหละอ่านก็ไม่ออกด้วยเนี่ย โอเคต่อกันที่ล้อเอ้ยไม่ใช่ล้อหลัง ยางนี่ใช้เบอร์อะไรเนี่ยห้าสิบร้อย
ห้าสิบร้อยครับ
ยางของกู๊ดไรท์นะ
ใช่
เหนียวไหม
ก็พอได้นะหนึบเหมือนกันแหละ
อืมหนึบนะ
กระชากก็ไม่กระชากไม่ไม่ค่อยฝีเท่าไหร่ไม่
ไม่ค่อยฟรี
ใช่
อ๋อล้อลื่นด้วยเป็นไงเราวัยรุ่นเป็นไงวัยรุ่นทางยาวนะ ส่วนอาร์มนี่เป็นอาร์มของอะไรครับ
อัมปาวานครับผม
ประวานแท้เลยไหม
แท้พี่
แท้เลยใช่ไหม
แต่บางโซ่ไม่แท้
อ๋อบางโซ่ไม่แท้
ใช่
อืมส่วนพักเท้านี่เป็น ของร้อยผ้าตรงรุ่นเลยใช่ไหม
ร้อยผ้าตรงรุ่นครับเบลลิ่งมา
เอาไปจะเอาไปแบริ่งมา
ใช่
อืมส่วนขาตั้งนี่เป็นของอะไรครับ หนุ่ยโปรเจกต์ปะ
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่ของหนุย
อ๋อของ เอส อาร์
ใช่
อ่า
ราคาก็ประมาณสองร้อยบาท
อืม
ผมซื้อตอนในเพจมา
โอ้
ครับ
นี่ที่สะดุดตาเลยตรงนี้อีก แหม่สะดุดตรงนี้แล้วก็สะดุดตรงนี้อีกนะ คาร์บอนใช่ไหมหุ้มแท้เลยใช่ไหม
ใช่ครับผมพุ่มแท้ครับผม
เป็นสีเทาใช่ไหม
ใช่
โอ้ยคาร์บอนนี่คือเนียนกิ๊บเลยซื้อมาชิ้นเท่าไหร่เนี่ยทั้งคันเนี่ย มันมีหนึ่งสองสามสี่ ห้าชิ้นนะตรงฝาเครื่องด้วย
ตกตกชิ้นประมาณ ประมาณห้าร้อยหกร้อยบาท
อืมโอ้โห
ต่อชิ้นนะ
คาร์บอนนี่ก็โคตรจะแพงแล้วนะ
ใช่
แต่มันสวยนะ สรุปแล้วคันนี้ไล่น็อตเลสเกือบทั้งคันเลยใช่ไหมยกเว้นเครื่อง
ใช่ครับผมไล่ทั้งคันเลย
อืมน็อตเลสนี่ก็จะเป็นของนุยใช่ไหม หรือว่า
งานทั่วไปครับผม
อ๋อราชาน็อตเลสงานทั่วไปอืม
ใช่
อ่ะเรามาคุยกันเรื่องเครื่องดีกว่า
ได้
เนี่ยที่สะดุดตรงเนี้ยเครื่องอ่ะ เราทำอะไรไปบ้าง อย่าหมกนะ เนี่ยดูเครื่องอ่ะโอ้โห ไม่ต้องหมกแล้ว
เครื่องก็สเต็ปลูกหกหกจากห้าครับผม
หกหกชักห้านะ
ลิ้นสองร้อยห้าสิบ
โอ้เห็นต่อสองหัวฉีดด้วยเนี่ย บะบะ นี่ทำไปในทั้งหมดเท่าไหร่เนี่ยเครื่องตัวเนี้ย
ประมาณหมื่นกว่าบาทครับผม
อ๋อหมื่นกว่าบาทเลยใช่ไหม
ใช่
ส่วนนี่เลยทีเด็ด ระบบไอเสียนี่
ก็
ของใครว่าสปอนเซอร์เข้าได้แล้วนะยี่ห้อเนี้ยนะ แม่ใช้กันเต็มบ้านเต็มเมืองเลยลูกนี้มาต่อกันเรื่องคลัตช์ นี่ คลัตช์มือนี่เป็นคลัตช์เจาะหรือว่าเป็นคลัตช์สร้างเนี่ย
ซื้อสำเร็จมาเลยครับ
อ๋อเป็นฝาสำเร็จใช่ไหม
ใช่ครับ
อุ้ยสะดุดตรงเนี้ยคาร์บอนไม่อยากได้อะ
อันนี้ซื้อขายประมาณร้อยห้าสิบครับ
ไอตัวปิดน้ำมันเนี่ยนะ
ใช่ครับ
อืม อ่าระบบคลัตช์มือนี่เรายังเป็นคลัตช์ออโต้อยู่ไหมหรือว่าเป็นเวท
เวทครับผม
อ๋อทำเป็นเวทเลย
ใช่แต่หลังคัดเดิม
ทำ ทำเป็นเวทมาเท่าไหร่
เวทซื้อมือสองมาผมซื้อมือสองมาประมาณห้าร้อยบาท
อ๋อห้าร้อยกว่าบาทใช่ไหมคือมีอาการลื่นบ้างไหม
ใช่ครับผม ไม่ไม่เลย
ไม่มีเลยอ๋อ
ปกติครับผม
อ๋อดีมากเลย อืม เครื่องนี่คือเบ็ดเสร็จเนี่ยรวมทั้งตัวเนี่ยเท่าไหร่แล้วที่เราไล่มาทั้งหมดเลยเนี่ย สามหมื่นถึงไหม
รวมรอบแรกด้วยใช่ไหม
อ่า
ถึงครับผม
ถึงนะ
ถึงนี่พังไปสองรอบแล้วเนี่ย
โอ้ พังไปสองรอบแล้ว
ได้
ไส้แตกปะ
ไส้ไส้ไม่เคยแตกเลยมีแต่ก้าน ก้านเอ้ยลูกแตก ลูกแตกแล้วก็ข้อเหวี่ยงขาด
อ๋อ
ใช่
ข้อเวียงขาดนี่คือขาดปลายเพลาหรือขาดฝั่งนู้น
ขาดฝั่งคัด
อ๋อขาดฝั่งคลัตช์สายยกนี่ว่า
ใช่ <laughs>
พี่เลนนะเราเนี่ย ขีดเท่าไหร่ก็ขาด เนี่ยป๊อปเพชรบุรี โอเค เดี๋ยวมาฟังเสียงเลยดีฟ่าอันนี้คือสตาร์ทได้ยัง
ได้ครับผมได้พี่
อ่ะโอเค โอ้ยแข็งวะ อ่ะเราครับ เราดูนะ ไหนขอเบิ้ลหน่อยดิ โอ้ นึกว่ารถดีเซล โอ้โหสุดยอด หกหกชักห้าครับ เสียงสุดยอดมาก
ค้างไปนิด
เร่งค้างนี่ฮือๆหน่อยนะมันต้องไปจูนเก็บนะพวกนี้นะ
ได้ครับผม
อ่าเดี๋ยว เอฟ ซี เขาอยากเห็นรถตอนวิ่งอ่ะจัดให้จัดให้สักสองปืดได้ไหม
ได้ ได้ครับผม
โอเคจัดเลย นะทุลักทุเลนิดนึงพื้นมันลื่น อ่า ขอสักสามเกียร์พอ
ข้างหน้าเนี่ยเหรอ
อ่า พอละออนะ โอ้บินเว้ยบินจริงเว้ย เฮ้ยจิโก้มานี่ดิ เดี๋ยวเด็ดตบเลยเดี๋ยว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  บินครับบินครับวันนี้ของจริงฮะ สุดยอดสุดยอดสุดยอด นายกหน้าเข้าร้านดิ นายกหน้าเข้าร้านดิ
ยกไม่ได้ยกไม่ได้
อืม ตายรู้เรื่อง จริงบินได้ด้วยรถอะไรเนี่ยรถมีปีก
ปวดจริง
เสียวหัวไหมโอ้โห คอปเตอร์อยู่บนหัว <laughs> ผมนี่ปิวเลย โอเค ไปลองขี่มาแล้วเป็นไงยังวะ ชอบใจไหม
สุด
สุดๆไหมโอ้โหบินนะ
ๆนี่รถ
นี่สเตอร์ใส่เท่าไหร่นะใส่เบอร์เท่าไหร่อยู่เนี่ย
สิบหก ยี่แปด
สิบหกยี่แปดอ๋อ
ได้
ดันโลอย่างเดียวเลย
ได้
โอ้โหรถโคตรติดมือเลย อ่าโปรเจกต์ต่อไปจะทำอะไรต่อ เอาเอาภายนอกก่อนภายนอกก่อน
ภายนอกก็เปลี่ยนเฟรมเปลี่ยน
เฟรมที่เราชอบเลยคือสีอะไร
สีชอบเลยเราสีเขียว
สีเขียวเขียวแบบไหนเขียวมิ้นท์หรือว่า
เขียวใบตองอ่ะ
เอาเขียวยอดตอง
เขียวอ่อนใต้น้ำรักเลยสีเขียว
อืม อันนี้อันนี้คือต้องสกิดเมียนะสกิดลายลายทีอยู่ <laughs> แล้วแบบพวกเบรกนี่จะเปลี่ยนไหม
ชุดเบรกเหรอชุดเบรกหน้า
จะอัพเป็นเมาส์อะไรหรือ ปักข้างอะไรอย่างงี้อัพไหม
น่าจะโปรเจกต์หน้าน่าจะมา
อืมแล้วส่วนสเต็ปเครื่องต่อไปทำอะไรดี
เจ็ดสิบชักเก้าครับ
โอ้โห ขี้แตกแล้วปะเนี่ย <laughs> นี่ก็ง่ายท้องแย่แล้ว เจ็ดสิบชักเก้านะเดี๋ยวท่อตาชาติก็จะ มีอีกนะเป็นสเต็ปใหม่เจ็ดสิบชักเก้านะ
มีมาแน่นอนสเต็ปใหม่ ใช่
ท่อย่นเลยทีนี้ ท่อยาวไม่ไหวแล้ว ออกไม่ทันใจ รวมๆแล้วโอเคมากเลย โอเคฝากชื่อ Facebook ของน้องด้วยครับ ชื่อเฟซอะไรครับ
ชื่อเฟซผมเหรอป๊อปป๊อปครับผม
ชื่อป๊อปป๊อป
ใช่
โอเค เดี๋ยวจะแคปไว้ให้นะ แล้วก็เข้าไปดู โอเค ถ้าเกิดใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป อย่าลืมนะครับ คอมเมนต์มาด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีกัน บ๊ายบาย
Yeah. Let's go. I'ma make a couple stacks, do exactly what I want to. Mix a couple tracks, get a lady that I'm drawn to. Turn up to the max, getting faded till I'm gone, dude. I do what I want, couldn't stop me if you wanted to. I just work hard, yeah, harder than the rest. Some people say I'm lucky, others saying that I'm blessed. But I keep my head down, cause I crave progress. You ain't never gonna stop me, cause it's my conquest, and I'm never gonna rest, yeah. And y'all don't know that I'm a soldier. I always felt like I'm alone, yeah. When everybody thinks they know ya, and y'all don't even know I own ya. And now I'm ready taking over, cause every day I'm getting closer. Just look at everything I'll show ya. And now I'm ready, I'ma blow.